สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565ทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับ ในวันที่ 13 นะครับวันนี้วันที่ 13 นะครับผม ตรงกับวัน พุธนะครับ 2567 นะครับผม วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมเป็นโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 เดือน 3 ปี 67 นะครับผมก็มาแล้วครับ สำหรับท่านที่รอคอยนะครับผม นะก็ก่อนจะคอยเบิ่งแนวทางตัวเลขกันนะครับก็มาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ สำหรับงวดสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมานะครับผม งวดที่สุด โค้งสุดท้ายนะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็เข่าที่03นะครับเข่า03นะครับผม ครับเข่า03นะครับ แต่ว่าแอดเน้นให้08กับ28นะครับผม เน้นให้28กับ08นะครับ แต่เลขมาเข่า03นะครับผม03ตรงๆนะครับ ถือว่าเข่านะครับสำหรับโค้งสุดท้ายหลักร้อยกับเข่า6เต็มๆนะครับผม หลักร้อยเน้นที่6ก็เข้า6เต็มๆนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ คิดว่าน่าจะผิดหวังนะครับส่วน ในตารางนะครับในตารางก็เข้าที่ ใส่ละ เข้าที่03นะครับ ข้างล่างออก79นะครับผมบอกเขานะครับ3ตัวแตกนะครับในตารางเนี่ยครับ603นะครับ603นะครับผม3ตัวแตกนะครับในตาราง ส่วนจับคู่นะครับ ผมตัดออกนะครับ603กับ703ตัดออกครับผม ก็เลยบอ ถือนะครับ3ตัวจริงๆแล้วมันเข้า3ตัวตรงนะครับ ก็อยู่ในชุดที่2นะครับชุดคลิปที่2นะครับผม603กับ703มีนะครับผมก็ถูกทั้ง3ตัวนะครับ3ตัวแตกนะครับผมเอางวดนี้ก็มาเบิ่งกันต่อนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับผม เอาละครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับ ผมเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยนะครับ ท่านที่ชื่นชอบทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่แอดนำลงอัปโหลดนำลง ทางช่องนะครับผมพี่น้อง FC ก็สิได้เบิ่ง บ่ได้ขาดตอนนะครับ เอามาเบิ่งกันโค้งสุดท้ายของมื้อนี้นะครับของงวดวันที่ 16 นี้นะครับผมโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เดือน 3 ปี 67 นะครับเลขในตารางนะครับผม 3 5 2 9 8 6 7 นะครับ 3 5 2 9 8 6 7 นะครับผม ติด เลขไหนติดล่างนะครับ เลขติดล่างแน่นอนนะครับ ใน 7 ตัวนี้มีล่างมา 1 คู่แน่นอนนะครับผม พี่น้องจับเอานะครับ แต่ว่ามักที่แอดจับคู่ให้ก็จับกันเองได้ในตารางนะครับผม ในตารางมีมาแน่นอนนะครับ ส่วนเลข วิ่งบนนะครับ ส่วนเลขวิ่งบน 6 กับ 9 นะครับ แอดเน้นในที่ 9 นะครับ สำหรับ 6 นี่ก็พอปันไดนะครับพอคอยแข็งแห้งปันไดนะครับ 6 เอาเป็น 9 แล้วกันนะครับ เน้นนะครับผม พระเอก แล้วก็ข้างล่างก็คือ 8 นะครับ ข้างล่างก็คือ 8 นะครับ บน 6 กับ 9 นะครับ เน้นที่ 9 ล่าง 8 กับ 1 เน้นที่ 8 นะครับ ส่วนบนนะครับ จับคู่บนนะครับ จับคู่บนก็มี 39 69 30 36 นะครับ 39 69 30 36 นะครับผม แล้วก็ฝากอีกตัวนะครับ คือกันไว้นะครับ 49 นะครับผม 49 นะครับพี่น้อง กันไว้นะครับ บ่แน่นะครับผม 49 นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับ ส่วนหลักร้อยก็คืออันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ หลักร้อย 2 3 5 6 9 นะครับ เป็นชุดเต็มนะพี่น้อง นี่ครับ เป็นชุดเต็มนะครับ 2 3 5 6 9 ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัวงวดนี้ผมให้ทั้งหมด 6 ชุดเลยนะครับ ไม่ตัดนะครับ ไม่ตัดนะครับผม 569 539 549 นะครับ 369 349 แล้วก็346 นะครับ 346 แล้วก็ 530 นะครับผม ส่วนเลขติดบนนะครับ 654 มาชัวร์นะครับผมมาแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับสำหรับเลขติดบนนะครับ ไม่มี 3 ตัวนี้รับรองไม่ถูกหวยนะครับผม ส่วน 3 ตัวนี่คือเลขที่ เน้นนะครับ ตัวที่เน้นก็ 569 3 539 แล้วก็ 369 นะครับ ตัวที่เน้นนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ผมอยากจะให้ ทุกคน ถูก 3 ตัวนะครับ ก็เอา สื่อทั้งหมด 6 คู่เลยนะครับ 6 ตัวเลยนะครับ ผม เอาทั้งหมดเลยนะครับ จะได้ ชัวร์ๆไว้นะครับงวดที่แล้ว กดสุดท้ายผมตัดออกนะครับกับไอ้บทถือกันนะครับ ได้3 ตัวนะครับ 30 นะครับผม สำหรับ 2 ตัวล่างนะครับ 2 ตัวล่างก็มี 18 28 17 27 นะครับ 18 28 17 27 นะครับ ส่วน เลข ตัวเน้นนะครับก็คือ 28 แล้วก็ 27 นะครับผมเอาตามนี้ครับผมก็ให้ทุกคนโชคหมานำกันนะครับ ตัวเลขมีเขาไม่รู้เด้อพี่น้องเลยก็ ใส่วิจารณญาณหลายๆนะครับ ก่อนจะลงทุนนะครับ ผมมักจัดขัดผ่านนะครับ ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC ทางช่องเท่านั้นนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ สำหรับ เลขชุดนี้นะครับ น่าจะ มีให้เห็นแน่นอนนะครับ งวดนี้นะครับ มีให้เห็นแน่นอนนะครับ ผมหัวสิมาตัวใดชุดใดนะครับ ผมก็ เอาตามที่ นี่แหละครับ ผมมีทุนก็ซื้อไว้นะครับ ทุนน้อยก็ตามที่ตัวเขียวนะครับ ตัวเขียวที่วงไอ้ที่ระบายสีให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเอ้าก็ประมาณนี้สำหรับงวดนี้นะครับก็ให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยร่วมกันนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ